あなたと出会えてよかった Happy Valentine Day ครับผมทุกคนวันนี้ทุกคนเนี่ยก็อยู่กับผมในตอนพิเศษเนี่ยเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ จะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ Valentine Day เนี่ยผมก็หัวข้อ Nihon Jin no Valentine Day wa Doyumono นะครับก็คือวันวาเลนไทน์ของคนญี่ปุ่นเป็นยังไงนะครับ จะเป็นยังไงแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ ลำดับแรกนะครับ ความเป็นมาของวันวาเลนไทน์ของคนญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเกิดจากการที่คนญี่ปุ่นเนี่ยตีความประเพณีผิดมาตั้งแต่ต้นเลย การให้ช็อกโกแลตของคนญี่ปุ่นในวันวาเลนไทน์เนี่ยก็เลยกลายเป็นหน้าที่ของฝ่ายหญิงเพียงฝ่ายเดียวเลยนะครับ แล้วจะถามว่าฝ่ายชายเนี่ยมีหน้าที่อะไรก็คือนั่งรอเลยนะครับ ก็เลยเป็นโอกาสดีนะครับที่ฝ่ายหญิงเนี่ยหรือสาวๆเนี่ยจะเป็นโอกาสที่เขาเนี่ยจะได้เผยความรู้สึกของตัวเองออกไปก่อนบ้างเองนะครับผม ถัดไปนะครับนี่คือประเด็นหลักที่ผมจะมาแชร์ทุกคนนะครับ ก็คือช็อกโกโนะวาตาชิเลเบรุนะครับ ก็คือระดับของการมอบช็อกโกแลตของคนญี่ปุ่นนั่นเองเขาจะมีระดับของการมอบช็อกโกแลตด้วยนะครับ เราไปชมกันเลยครับผม ระดับแรกนะครับก็คือเรียกว่าโฮมเมดช็อกโกนะครับ เป็นช็อกโกแลตที่เอาไว้สารภาพรักนั่นเอง ไว้มอบให้หนุ่มๆหรือแฟนนะครับผม โดยนะครับด้วยความมุ้งมิ้งของคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมอบอาจจะมอบตรงๆเลยก็ได้หรือว่า จะมอบแบบมุ้งมิ้งใสๆก็คือไปซุกซ่อนในตู้รองเท้าหรือว่าลิ้นชักในใต้ใต้โต๊ะเรียนนะครับผม แล้วถัดมาเนี่ยก็คือพร้อมแนบกับความในใจของแต่ละคนนะครับผม นี่ก็เป็นสไตล์การให้แบบโฮมเมดช็อกโกนะครับ ถัดมานะครับก็คือกิริช็อกโกนะครับ ก็คือเป็นช็อกโกแลตที่ฝ่ายหญิงหรือสาวๆเนี่ยทำมาแจกเพื่อนร่วมห้องนะครับ หรือรุ่นพี่รุ่นน้องที่สนิทกันนะครับผม โดยไม่ได้คิดอะไรโรแมนติกเลยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทำให้คนสนิทเท่านั้นแหละครับผม ถัดไปก็คือช็อกโกแลตแบบอื่นๆนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือโชกิริช็อกโกก็คือมอบให้คนที่ไม่รู้จักนะครับ มอบให้เป็นพิธีเท่านั้นแหละนะครับผม ถัดไปก็คือโทโมช็อกโกนะครับ มอบให้เพื่อนทั่วไป ถัดไปก็คือเกียวคุช็อกโกก็คือ เป็นช็อกโกแลตที่ฝ่ายชายเนี่ยเป็นฝ่ายให้ก่อน ก็คือฝ่ายชายไม่ไหวแล้ว เมื่อไหร่เธอจะเอามาให้ฉันสักที ฉันยังไม่ไหว ฉันให้ก่อนเลยก็ได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ช็อกโกแลตแบบอื่นๆ สุดท้ายก็คือจิบุนช็อกโกนะครับ ช็อกโกแลตตอบแทนตัวเองนะครับ บางคนอาจจะซื้อมากินเอง หรือว่าบางคนลงทุนนะครับ ก็คือทำกินเองเลยนะครับผม ก็จะเป็นสไตล์เหงาๆจิบุนช็อกโกนะครับผม ครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะได้รู้ระดับการให้ช็อกโกแลตของคนญี่ปุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโฮมเมดช็อกโก กิริช็อกโก โชกิริช็อกโก โทโมช็อกโก หรือเกียกุช็อกโก สุดท้ายคือจิบุนช็อกโกนั่นเองนะครับผม ก็จะมีระดับประมาณนี้นะครับ เวลาไปญี่ปุ่นเนี่ยในวันวาเลนไทน์เนี่ยทุกคนก็ อาจจะคิดถึงระดับการให้ที่ผมได้บอกไปนะครับ แล้วก็เอามาใช้จริงๆนะครับ แบบทำฉันทำช็อกโกแลตเองก็ไปแจกจ่ายแจกจ่ายแจกจ่ายนะครับผม ก็สำหรับสุดท้ายนะครับ ก็คือ Happy Valentine Day นะครับ ก็คือสุขสันต์วาเลนไทน์นะครับ ผมขอให้ทุกคนเนี่ยสมหวังในความรักทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบในคอนเทนต์นี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็จะใต้คลิปหรือว่ามุมบนขวาก็ได้นะครับ ผมจะเอามาตอบนะครับผม แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงก็ไว้ติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ดูมาถึงจบนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ บ๊ายบาย